พามาดู CBR 650F นะครับ สตาร์ทไม่ติด นะอาการของมัน ก็คือ ปั๊มติ๊กติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ตอนแรกผมก็อะไรนะ เข้าใจว่าเป็นที่ หน้าสัมผัสสวิตช์ตรงนี้นะครับ ถอดมาล้างทำความสะอาดเสร็จก็ไม่หายนะแล้วก็ เช็คฟิวส์ทุกตัวนะครับ ฟิวส์ตรงเนี้ยมาไล่เช็คดูทุกตัวก็ฟิวส์ก็ไม่ขาด main ฟิวส์อ๋อ main ฟิวส์ไม่ขาดอยู่แล้วเพราะถ้า main ฟิวส์ขาดเนี่ย ไฟหน้าปัดมันจะไม่ขึ้น เวลาเปิดกุญแจ คราวนี้ตอนแรก ก็กลัวเหมือนกันว่าอะไรนะปั๊มติ๊กจะพังแต่ว่า กำลังจะอะไรนะ ถอด รีเลย์ปั๊มติ๊กไปเช็ค แต่พอดีมา ลองมาถอด อะไรล่ะปลั๊กตรงเนี้ยสองอันเนี้ย ถอดเสร็จแล้วเอาโซเนตฉีดแล้วก็ ลองเสียบ กลับเข้าไปนะมาช่วยกันฟัง เนี่ย ปั๊มติ๊กทำงานแล้ว ก็มันไม่รู้มันเป็นอะไรนะเป็นผมถอดปลั๊กสองตัวเนี้ยแล้วก็ฉีดโซเนตเข้าไป มันก็ดีขึ้นเดี๋ยวจะลองไล่สายไฟอีกรอบหนึ่ง เลย ปิดเลย ทางร้านก็ยังมีหมวกกันน็อกให้ลูกค้าได้เลือกอีกหลายยี่ห้อเลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น Real Rider Bimula RDID นะครับ HJC ก็มี หมวกกันน็อกทางร้านสามารถส่งให้ลูกค้าฟรีได้นะครับ ไม่ได้คิดค่าบริการส่ง โช้ค YS ก็มีนะครับสำหรับ รถสกูตเตอร์ และก็รถ R15 น้ำมันเครื่องก็มีหลายยี่ห้อเช่นกันครับ เริ่มต้นที่โมตุลนะครับ มีทั้งกึ่งสังเคราะห์สังเคราะห์ 100%แล้วก็ มีอะไร Repsol Liqui Moly Liqui Moly นี่มีทั้งแบบแบ่งขายแล้วก็มีทั้งแบบขวดนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อไปเติมเองได้ไปเปลี่ยนเองได้ แล้วก็มีแอมซอยนะครับ ผ้าเบรกที่ขายอยู่ก็จะมีประมาณ4ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อแรกก็ Magnum Tech Racing Boy นะครับ อะไรนะ Nexter แล้วก็ Igma Igma นี่มันเป็นแบรนด์อิตาลีเนาะแต่ว่าพักหลังคนไทยซื้อกิจการมาแล้วนะครับ แต่ Nexter นี่เป็นของญี่ปุ่นแต่ราคาอาจจะแพงนิดนึง ส่วนยางทางร้านจะมีขายประมาณ 10 กว่ายี่ห้อนะครับ เริ่มตั้งแต่รถเล็ก ไปจนถึงรถบิ๊กไบค์ 1000 ซีซีนะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง PCX NMAX XMAX แล้วก็อะไร Forza นะครับ Ninja 300 400 <coughs> CBR 500 650 นะครับ ไปจนถึง Z 800 900 แล้วก็ 1000 cc ก็มีนะครับ <coughs> ยางทางร้านสามารถส่งให้ฟรีได้นะครับ บางยี่ห้อ แต่บางยี่ห้อก็จะอาจจะคิดเงิน นิดหน่อยนะครับ